สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขนลุกคำทำนายหลวงปู่สังวาลเขมโก กรุงเทพมหานครน้ำท่วมเท่าตึกสี่ชั้น เปิดคำทำนายหลวงปู่สังวาลเขมโก เตือนภัย เกิดภัยพิบัติในประเทศไทยฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน น้ำท่วมกรุงเทพ หลวงปู่สังวาลเขมโกแห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรม จังหวัดสุพรรณบุรี เคยทำนายไว้ว่า มีเรื่องที่ต้องระวัง เกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยหลวงปู่สังวาลสนทนากับหลวงพ่อสนอง ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเรา หลวงปู่สังวาลทำนายไว้ว่า สัญญาณเตือนภัยก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมาก็คือ เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายไปหมด จากนั้นจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนตายเป็นเบือที่ภาคใต้ แต่ไม่เท่ากรุงเทพ เพราะจากนั้นไม่นานจะมีคลื่นยักษ์ซัดมาจากฝั่งตะวันออก มาทีเดียวน้ำจะท่วมเสาไฟฟ้า สมัยที่หลวงพ่อสนอง ท่านยังอยู่ ท่านก็ย้ำคำหลวงปู่สังวาลไว้ดังนี้ว่า เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่าคราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว เตือนเราว่าให้ดูฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุอย่างแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวาลเขมโก พูดให้ฟังว่าสนอง ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่ากับน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น่ะ น้ำท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนองเตรียมน้ำมันรถให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน และไฟดับ เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่านบอกเราหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้ง ว่าเวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีน่ะ กวยเลยนะ ไปโน่นเลย สระบุรี ไปเขาใหญ่เลย จะไม่ตาย เราจะกวยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีน่ะ ท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมน่ะ วัดทุ่งนี่น่ะ เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราปวดมานานเชื่อเราสิ ความคืบหน้า ท็อปนิวส์ ข่าบ้าน หมอนิดเปิดดวงทำนายพิธาธนาธร ยิ่งกดยิ่งโต พรรคลุงป้อมแตก ลุงตู่ดวงไม่ดี ประชาธิปัตย์ฝืนยาก จากที่มีชาวทวิตเตอร์คนหนึ่งได้โพสต์อย่างน่าสนใจ ทำเอาผู้คนต้องมาดูคลิปกันบ้าง ลองเปิดไปดูท็อปนิวส์เล่นๆ เขาให้หมอนิดหมอดูมาดูดวงทิมพิธา หมอนิดบอกว่ายิ่งกดพรรคก้าวไกลยิ่งโต ถ้าไปยุบพรรคเล่นงานพิธา ยังไงก้าวไกลก็จะได้อีก เพราะดวงเขามันเป็นแบบนั้น รวมถึงดวงธนาธรด้วย พิธีกรไปไม่เป็นเลย ด้านชาวเน็ตต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกอย่างเช่น คนแรกคอมเมนต์ว่า เรื่องดวงน่าจะเป็นความหวังสุดท้ายของแฟนๆช่องเขาอะ แต่พอหมอดูอย่างพูดแบบนี้ ไม่รู้จะหวังอะไรได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ได้บอกแค่เรื่องดวง แต่หมอนิดยังชมวิธีการหาเสียง อย่างการใช้ คิว อาร์ Code ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แล้วปิดท้ายพิธีกรก็ต้องมาให้กำลังใจคนดู ก็เขาพูดตามดวงอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อุตส่าห์ให้หมอดูมา หวังจะปลอบใจคนดู แต่กลับกลายเป็นหดหู่กว่าเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ท็อปนิวคือเหมือนเจ็บแต่หมอไม่รับรักษา พอไปอีกโรงพยาบาลเขาก็ไล่ให้ไปที่อื่น ชีวิตบัดซบมาก ไม่มีที่ลง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเชิญหมอดูมาอีก เพราะจะเป็นเราที่เจ็บเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ที่จริงแล้ว หมอดูคือส้ม แต่ออกตัวแรงไม่ได้ อาจารย์โอเล่เตือนจากนี้ถึงปี หกแปด จะสูญเสียคนที่มีชื่อเสียง เศรษฐกิจจะพลิกฟ้าพลิกดิน อาจารย์โอเล่ทำนายเดือนสิงหาจะเกิดการพลิกฟ้าพลิกดิน ด้านของเศรษฐกิจโลก จะสูญเสียบุคคลที่มีชื่อเสียงจากนี้ไปจนถึงปี หกแปด ต้องระวัง แต่เป็นผลดีกับประเทศไทย เร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ โดยได้คุยผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พิธีกรได้ถามว่าจากนี้ไปจะมีอีกไหมคนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิต อาจารย์ได้ตอบว่าที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจากร่วงหล่นจากท้องนภาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ในบุคคลที่มีชื่อเสียง จะยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะช่วงประมาณสิงหาคมอีก จะมีเกี่ยวกับบุคคลแนวหน้า บุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นนักการเมืองตรงนี้จะเข้มข้นขึ้น ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป วงเล็บหมายถึงการจากไป การล้มหายตายจาก ดวงการเมืองจากนี้ไปจะเป็นยังไง อาจารย์ตอบว่า ดวงการเมืองเป็นอะไรที่เหมือนเศรษฐกิจ เหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เคยพบกันมาก่อน ขอให้ใช้คำว่าปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่พัฒนาขึ้น ขอใช้คำว่าสิ่งใหม่ๆในเรื่องของการรับรู้ข่าวสารทางด้านของการเมืองที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้น เอาง่ายๆ หลังเลือกตั้งเป็นต้นไปแล้วกัน สแกนดวงเมืองไทยหลังการเลือกตั้ง โดยสินแสภานุวัฒน์เปิดประเด็นย้ำถึงคำทำนาย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าปีนี้เป็นปีกระต่าย เป็นปีแห่งการประนีประนอม ผ่อนตาม ไม่ต้องห่วงเรื่องของฟืนไฟ เรื่องคอขาดบาดตายหลายๆอย่าง น่าจะมีการเจรจาจับมือในทางการเมือง ทำให้เกิดผลดีกับบ้านเมือง แต่ก็ต้องดูก่อนว่าสุดท้ายแล้วคณะผู้บริหาร หรือคณะรัฐมนตรีที่ขึ้นมานั้นเป็นอย่างไร ถ้าดีมากกว่าครึ่ง รัฐบาลนี้ก็ไปได้ แต่ถ้าดวงตกมากกว่าครึ่ง รัฐบาลนี้ก็ไปไม่รอด ลักษณะของผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตอนนี้เราไม่รู้ว่าผู้นำจะเป็นใคร แต่ก็ยังไม่ใช่ผู้หญิง ซึ่งความจริงณขณะนี้ มีคนปั่นป่วนชักจูงให้เป็นไปตามกระแสของโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตาม อาจารย์นั่งมองแล้ว ดวงของผู้นำจะต้องมีความสามารถในการประสานงาน ประนีประนอมกับทุกฝ่ายได้ ที่วิเคราะห์ว่าผู้นำไม่ใช่ผู้หญิง ซึ่งวิเคราะห์จากเหตุการณ์และวัน เวลาของการเลือกตั้ง กับแคนดิเดตนายก จะเห็นว่าวันเลือกตั้งล่วงหน้า คือวันที่ เจ็ด พฤษภาคมถือเป็นวันฉลู ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นวันวอก ซึ่งจะชงกับผู้ที่เกิดปีขาน ส่วนเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมะเสง ก็ไม่ได้เกื้อกูลกับคนที่เกิดปีขาน แต่จะไปเกื้อกูลกับคนที่เกิดชวดมะโรงวอกฉลู เป็นลักษณะของปีที่ดี แต่ก็ต้องมองทั้งหมด เพราะไม่ใช่ดวงของคนคนเดียว แต่ดวงของคณะบุคคลที่เข้ามาบริหารบ้านเมือง การดูดวงเมืองบอกว่าบ้านเมืองจะต้องดูแลโดยทหาร แปลว่ามีโอกาสเกิดรัฐประหารหรือไม่ ยังมีรัฐประหารเป็นห่วงว่าอีกสองปีข้างหน้าซึ่งเป็นปีธาตุไฟ เป็นปีของการเผา ซึ่งบ้านเมืองแต่ละช่วงที่ผ่านมามีความตึงเครียดเหมือนกัน โหรบุษรินเปิดคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการเมืองดุเดือด เตือนระวังเรื่องของฟืนไฟ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาประเทศไทยต้องประสบกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ทั้งโรคระบาด วิกฤตเศรษฐกิจ สังคมการเมือง ซึ่งเรียกว่าทุลักทุเลสุดๆ กว่าจะก้าวผ่านปีเสือดุมาได้ เพื่อเป็นการต้อนรับปีกระต่าย The Room สี่สิบสี่ เปิดคำทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับอาจารย์บุษรินทร์ ปัทมาคม หรือโหรบุษรินทร์ นักโหราศาสตร์อาวุโส ให้เห็นเป็นภาพรวมคร่าวๆของสถานการณ์บ้านเมืองต่อจากนี้ โหรบุษรินทร์เปิดเผยว่า ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีความยุ่งยากมากกว่าปีที่ผ่านมา จะเกิดความแตกแยก ทะเลาะกัน และซัดกันอย่างหนักในกลุ่มนักการเมือง เกิดการแบ่งขั้วกันชัดเจนเป็นสองกลุ่มในหนึ่งพรรค โดยปีหน้าความแตกแยกทางการเมืองจะมีความเด่นชัดมาก เพราะมีความจำเป็นที่ต้องเอาชนะกัน จึงเกิดการซื้อพวกหรือซื้อสสเข้าพรรค นอกจากนี้จะเกิดการทะเลาะระหว่างพวกเดียวกัน และล้างแค้นกันอย่างดุเดือด เด่นชัดมากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทั้งนี้ดาวราหูโคจรทับลัคนาดวงเมืองนานถึง สิบ เดือน ไปจนถึงช่วง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงจะย้ายออก สถานการณ์จะยังไม่คลี่คลาย จนกว่าจะถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนฝ่ายรัฐบาลนั้นต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ ระวังความเครียดของรัฐบาล จะเกิดความขัดแย้งกับประชาชนที่ต่อต้าน และไม่มีวิธีการผ่อนหนักให้เป็นเบา นอกจากเรื่องของขั้วทางการเมืองที่ร้อนแรงมากในปีนี้ เรื่องของโศกนาฏกรรมอุบัติเหตุหรือภัยร้ายแรงจะต้องระวังในเรื่องของฟืนไฟ เพราะตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสซึ่งเป็นกาลกินีจรจะโคจรเข้าไปทับลัคนาดวงเมือง พร้อมกับราหูตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงเมืองจะมีอายุ สองร้อยสี่สิบสอง ปี อยู่ในราศีธาตุไฟ ซึ่งเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาในปี สองห้าหกหก ความสูญเสียจะทวีความรุนแรงมากกว่าแน่นอน